เปิดผลสอบตึกสตง.ถล่มเบื้องหลังตึกถล่มกลางกรุงที่แท้ไม่ใช่เหล็กรู้แล้วน่ากลัวยิ่งกว่าต้องบอกเลยนะคะว่ายังคงเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญที่ติดอยู่ในหัวใจคนไทยทั้งประเทศนะคะเมื่ออาคารสำนักงานแห่งใหม่ของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตง.นะคะที่กำลังก่อสร้างเนี่ยแล้วก็เป็นตึกเดียวในกรุงเทพมหานครที่พังถล่มลงมาจากแรงสั่นสะเทือนจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด 7.7 นะคะที่มีศูนย์กลางในประเทศเมียนมาซึ่งเรื่องราวก็เกิดตั้งแต่เมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะแล้วก็ยังทิ้งข้อกังขาข้อสงสัยนะคะแล้วก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์ของคนในสังคมมาตลอดซึ่งล่าสุดนะคะในวันนี้ค่ะเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาเปิดผลสอบตึกของสตง.ถล่มเบื้องหลังตึกถล่มกลางกรุงกันค่ะที่แท้นะคะไม่ใช่เหล็กค่ะโดยเมื่อวานนี้นะคะ30 มิถุนายนค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะได้ออกมาเปิดเผยผลการประชุมที่ติดตามการสืบสวนข้อเท็จจริงในกรณีอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินสตง.พังถล่มจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมานะคะโดยได้รับความร่วมมืออย่างเต็มรูปแบบจากกรมโยธาธิการและผังเมืองจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีทำให้ได้ผลลัพธ์ที่เป็นเอกภาพและสอดคล้องกันค่ะซึ่งการหาข้อมูลเพิ่มเติมการดำเนินการผ่านเทคโนโลยีจำลองอาคารเปรียบเทียบกับแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวเพื่อระบุสาเหตุแท้จริงที่ทำให้ตึกสตง.ถล่มนะคะรายงานจากทั้ง4สถาบันเนี่ยมีการชี้ชัดว่ามีการบกพร่องในการออกแบบและวิธีการก่อสร้างโดยเฉพาะเทคนิคการก่อสร้างผนังช่องลิฟต์และผนังบันไดหรือที่เรียกว่าผนังรับแรงเฉือนซึ่งเป็นจุดที่เกิดปัญหาหลักเรื่องวัสดุก่อสร้างเช่นเหล็กและคอนกรีตโดยทั่วไปเนี่ยเป็นวัสดุที่ได้มาตรฐานแต่การนำมาใช้ในโครงการตึกสตง.ถล่มนี้พบปัญหาในส่วนของคอนกรีตที่ไม่ได้มาตรฐานซึ่งเป็นปัญหาเฉพาะของโครงการนี้เท่านั้นไม่ใช่คอนกรีตทั่วไปแต่เป็นคอนกรีตที่นำมาใช้และก็วิธีการก่อสร้างในโครงการนี้ที่มีข้อบกพร่องซึ่งผลการตรวจสอบเผยให้เห็นว่าการก่อสร้างในหลายจุดไม่เป็นไปตามกฎหมายทั้งการออกแบบและการก่อสร้างการจำลองตึกสตง.ถล่มแสดงให้เห็นว่าหากปฏิบัติตามกฎหมายจะสร้างความแข็งแรงให้อาคารเพิ่มขึ้นมากและสามารถรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีกว่าเทคโนโลยีที่ใช้นี้เป็นมาตรฐานเดียวกันกับที่สหรัฐและญี่ปุ่นใช้ในการประเมินคุณภาพอาคารนายกเน้นย้ำว่าโครงการอื่นๆไม่มีปัญหาคล้ายกันโดยได้รับการตรวจสอบวัสดุก่อสร้างอย่างเคร่งครัดแล้วไม่พบปัญหาใดๆจึงขอให้ประชาชนสบายใจ ขณะเดียวกันจะจัดทำข้อมูลทั้งหมดเป็นรูปเล่มและภายใน 2 สัปดาห์ จะส่งต่อให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI และตำรวจดำเนินการต่อไป และประเด็นเรื่องความรับผิดชอบต่อความเสียหายจากเหตุตึกสตง.ถล่มนายกได้กล่าวว่าข้อผิดพลาดมาจากการออกแบบและโครงสร้างการก่อสร้าง ส่วนเรื่องใครเป็นผู้รับผิดชอบต้องให้ตำรวจและ DSI เป็นผู้ชี้ชัด เนื่องจากข้อมูลทั้งหมดพร้อมแล้ว ผู้ที่เกี่ยวข้องจะต้องรับผิดชอบตามกฎหมายและกระบวนการและสำหรับคำถามเรื่องเหล็กและคอนกรีตผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่าเหล็กไม่มีปัญหา แต่มีปัญหาในวัสดุอื่นที่แม้จะไม่ผิดในตัววัสดุ แต่เมื่อนำมาใช้ในโครงการตึกสตง.ถล่มแล้วมีการเฉือนให้บางลง ซึ่งไม่เป็นไปตามกฎทำให้เกิดความกังวลเรื่องคุณภาพ แต่เมื่อเปรียบเทียบกับโครงการอื่นแล้ว ปัญหาเกิดจากการบิดเบือนในโครงการนี้เท่านั้นเรื่องการออกแบบและโครงสร้างผิดและการที่สตง.เป็นผู้จัดซื้อจัดจ้างจะต้องรับผิดชอบหรือไม่ นายกระบุว่าให้ DSI และตำรวจไล่สอบว่าใครรับผิดชอบส่วนไหนบ้าง และต้องปล่อยให้เดินไปตามกระบวนการ โดยใช้ผู้เชี่ยวชาญและเทคโนโลยีช่วยเป็นเวลา 90 วัน เพื่อรวบรวมข้อมูลครบถ้วน ส่วนตัวไม่มีหน้าที่ชี้ว่าใครผิด แต่ยืนยันว่าจะมีการดำเนินการผิดกฎหมาย เมื่อถูกถามเรื่องความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและความมั่นใจว่ากระบวนการตรวจสอบตึกสตง.ถล่มจะไม่เงียบนายกยืนยันว่าเรื่องจะไม่เงียบแน่นอน โดยจะทำรายงานรูปเล่มภายใน 2 สัปดาห์ ซึ่งต่อจากนี้ให้ดำเนินการไปตามกระบวนการ ขณะที่เรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าการสรุปผลสอบสวนเบื้องต้นค่ะ สาเหตุหลักนะคะก็คือ 1 นะคะไม่ใช่วัสดุเหล็กหรือคอนกรีตไม่ได้มาตรฐาน แต่เป็นประเด็นการออกแบบและการก่อสร้างผิดสเปค โดยเฉพาะผนังช่องลิฟต์และบันไดที่บางเกินกว่ามาตรฐานค่ะ 2. การใช้เทคนิคก่อสร้างผิดวิธีรวมถึงการปรับลดขนาดโครงสร้าง โดยที่เป็นการใช้งานไม่ถูกต้องตามข้อกำหนด 3. ผ่านการจำลองด้วยซอฟต์แวร์แล้วยืนยันว่าหากทำตามกฎหมาย รูปแบบสเปคและโครงสร้างอาคารควรจะรับแรงแผ่นดินไหวได้ 4. แม้เหล็กและคอนกรีตมีมาตรฐานโดยรวมแต่ถูกใช้งานอย่างไม่เหมาะสม ไม่สอดคล้องตามข้อบังคับของกฎหมายก่อสร้าง และอย่างไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องนี้นั้นนะคะต้องบอกว่าความอัปเดตเช้าวันนี้นะคะ 1 กรกฎาคมค่ะ ทางเพจดังอย่าง CSILA นะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยได้มีการระบุข้อความว่าทำไมเอกรัฐระบุชัด แต่นายกกลับเบี่ยงเบนกรณีตึกสตง.ถล่ม เอกรัฐชี้ชัดว่าเหล็กต่ำมาตรฐานมีบทบาทสำคัญ พร้อมลุยดำเนินคดีจริงจังกับผู้ผลิต ปิดโรงงาน ถอน BOI ส่งเรื่อง DSI ฟ้อง 1,016 ข้อหา แต่นายกรัฐมนตรีกลับสรุปแบบไม่ชี้ชัด ไม่เอ่ยชื่อบริษัท ไม่เน้นประเด็นคุณภาพวัสดุก่อสร้าง ทำไมถึงลดทอนน้ำหนักของปัญหาที่กระทบถึงชีวิตประชาชน สุดท้ายประชาชนจะเชื่อใคร คนที่ลงพื้นที่จริง ลุยจับจริง หรือคนที่แถลงคลุมเครือในห้องแอร์ CSILA ขออยู่ทีมเอกนัฏคุณโอทิติพัฒน์และทีมงานสุดซอย ในขณะที่นายกรัฐมนตรีพูดกลางๆ แต่เอกนัฏลงพื้นที่จริง ตรวจสอบโรงงานเหล็กผิดมาตรฐาน สั่งปิดกิจการ รวบรวมหลักฐานส่ง DSI ฟ้อง 1,016 ข้อหาดำเนินการเพิกถอน BOI ลุยถึงเรื่องฝุ่นเกือบ 6,000 ตัน ที่ไม่ได้รับอนุญาต นี่คือคนที่ไม่พูดลอยๆ แต่ลงมือจัดการตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อม ไม่ปกป้องใคร ในประเทศที่เหล็กต่ำมาตรฐานยังหลุดรอดมาใช้ในอาคารของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน เราต้องการคนจริงที่กล้าทะลุผลประโยชน์และลุยกับทุนใหญ่ อย่าปล่อยให้เรื่องนี้เงียบ อย่าปล่อยให้ความจริงถูกเบี่ยงเบน เรียกร้องให้เปิดรายงานฉบับเต็มให้ประชาชนดู CHILA ทีมเอกนัทเหล็กเถื่อน สตง.ถล่ม ความจริงต้องเปิดเผย และอย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องนี้ค่ะเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าหลังจากนี้จะมีใครเนี่ยออกมา take action กับเรื่องนี้อีกบ้าง ทั้งนี้นะคะหากมีความอัปเดตอย่างไรค่ะ ไทยนิวไม่พลาดนำเสนอคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ